พี่น้องเอ๋ย มาต่อ EP 3 สำหรับ
สำ
EP 3 ก็ยังอยู่กับเครื่องร่อนจ้ะพี่น้อง เครื่องร่อนนี่เพิ่นร่อนเบิ่ง GPS เรียบร้อยแล้วว่านาจักไร่ เพิ่นก็เอาลงมา
ลง
มารอบนี้เพิ่นสิลงมาใส่น้ำปุ๋ยจ้ะพี่น้อง น้ำปุ๋ยที่เฮาผสมไว้ที่จะพ่นลงใส่ใบข้าวเบิ่งท่าลงมันเด้อจ้ะพี่น้อง
มา
บาดนี้ โอ้ย ท่าลงมันนี่ลมแฮงคักจังหวะลงมันนี่ข้อยจนย้านจ้ะพี่น้อง
จัง
ข้อยนั่งถ่ายคลิปอยู่นี่มันสิเจิดใส่ข้อยบ่
แต่
ว่าเพิ่นก็บังคับเครื่องได้จ้ะพี่น้อง หยุดจึกโลดหยุดแล้วเพิ่นก็อวยหน้าไปทางเพิ่น
พอ
แล้วเพิ่นก็เอาลงแบบนิ่มๆเลย พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่ง กำลังสิลงแล้วเด้นี่จังหวะเครื่องลงนี่หมู่เจ้าสังเกตหญ้าแถวนั้นโลดจ้ะพี่น้อง
จัง
อุ้ย เพิงเป็นแถว ลมหรือว่าแรงดันที่อยู่กับเครื่องนี่มันแฮงคัก แต่ว่ามันก็น่าสนใจเนาะจ้ะพี่น้อง มันสะดวกสบายสะดวกสบายของชาวนาเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง
ความ
โอ้ย สะดวกสบายซะจนกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังพุ้นล่ะ เว้าพื้นข้อยว่ามันพอจ้างเพิ่นอยู่เด้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ 7 ไร่ 700 นี่เครื่องลงมาแล้วเพิ่นก็กำลังดับเครื่องจ้ะพี่น้อง
พอ สำหรับ
ตัวข้อยนี่จังหวะเครื่องลงข้อยก็ลุ้นอยู่แนวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ข้อยย้านมันเจิดมาใส่หน้าผากข้อยเพิ่นก็สิเอาน้ำปุ๋ยที่เพิ่นผสมเรียบร้อยนี่
นี่
เอาลงไปใส่ในเครื่อง ทีนี้ปุ๋ยที่เพิ่นใส่เครื่องเทื่อหนึ่งนี่เพิ่นสิร่อน
น้ำ
ฉีดได้ประมาณไร่ครึ่งหรือถึง 2 ไร่ ฉะนั้นนาขวัญมื้อนี้ 7 ไร่นี่เพิ่นก็สิร่อนขึ้นประมาณจักสี่ห้ารอบนี่ล่ะ พ่อข้อยลาวบ่เคยเห็นจ้ะพี่น้อง ลาวก็ขะเยกขะเยกมาเบิ่งคือกัน ขนาดปวดขาเด้จ้ะพี่น้อง ปวดขาก็อยากลงมาเบิ่ง คนที่เพิ่นบังคับเครื่องจ้ะพี่น้องก็เป็นแฟนเพิ่น อีกผู้หนึ่งเป็นแม่ญิงก็คอยชาร์จแบต ซอยกันทำมาหากินดีเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย จังหวะเอาน้ำใส่เครื่องนี่เพิ่นก็ใส่บัวรถจ้ะพี่น้อง เอาไปเอาน้ำจากถังนั่นเพื่อที่จะมาเติมในเครื่องร่อน สำหรับตัวขวัญเองนี่ ขวัญว่ามื้อนี้นี่ โอ้ย อากาศดีดี ก็บ่แดดแฮงพี่น้อง ช่วงที่เพิ่นมาฉีดนี่มันบ่ค่อยแดดปานใด อีกอย่างหนึ่งก็บรรยากาศดีในที่นี่ก็คือฝนบ่ตก ถ้าฝนตกนี่บ่สามารถฉีดได้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยที่เฮาฉีดลงไปมันสิละลายน้ำไปเบิด ปุ๋ยที่เฮาฉีดลงไปใส่ใบข้าวนี่มันจะต้องให้ใช้เวลาดูดซึมแหน่จักหน่อย พอเพิ่นเติมน้ำยาปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิร่อนขึ้นไปฉีดจ้ะพี่น้อง ทีนี้ จังหวะนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นสิฉีดข้าวให้เบิ่ง ร่อนขึ้นเทิงฟ้าสาก่อนจ้ะพี่น้อง จั่งมาตั้งลำ นาไฮ่หนึ่งนี่เพิ่นก็สิฉีดประมาณสองรอบสามรอบนี่ก็ครบนาละล่ะ นี่ๆๆ เพิ่นฉีดใส่แล้วพี่น้อง พ่นลงมาเลย ละอองปุ๋ยที่เพิ่นฉีดลงมานั่น มันสิโดนใบข้าวเฮาจ้ะพี่น้อง ใบข้าวเฮาก็สิสามารถดูดซึมปุ๋ยได้ พี่น้องว่าแนวนี้ดีบ่จ้ะพี่น้อง ดีกว่าอันใช้สายสะพายแล้วก็ย่างฉีดบ่ ไผรับชมอยู่คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อว่าดีหรือบ่ดี สำหรับมื้อนี้